จ๋า
ไอติมไหมอร่อยมาก
ไม่กิน
โอ้ยอยู่ปะ
ไม่โปแล้ว ไม่กิน
เหรอ
พอแล้วตัวจะแตกแล้วป้า
ไม่เป็นใหญ่เหรอ
ฮะ
ไม่เป็นใหญ่
แต่งหน้ามากชอบกระจกวิโก้วิโก้น่ารักเนาะ
ได้หวานเนี่ย นี่บ้านเรามีรูรูกลมมี นี่ รูกลมก็พอ
ถ้าเกิดใครกำลังจะมาเกาหลีนะคะ การแต่งตัวในช่วงนี้อากาศไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ เอ่อ
การตลาดคนพูดโดนหายคุณพีเขาไม่มา
ไม่ใช่ฉันไม่เคยพูดพี่โอเป็นคนพูดปกติอะแต่ว่า
พี่พีทคุยข้างนอก
ตัวแบบก็หยุดหรอ
ใช่ สั่งไปแล้วเรียบร้อย
ทักทายทุกคนเร็ว
ทุกคนอยู่ในบ้านพักเกาหลี อุณหภูมิประมาณสิบสิบกลางๆครับ
หนูเป็นปจดเขาค่อยๆบอกว่าถ้าพี่พีทงอนไหมหนูบอกว่าพี่พีทน่าสงสาร พี่น่าสงสารพี่ผมไม่ได้สระผม พี่น่าสงสารไหม
เออครับยังไม่เสร็จเลยรอแบบหนึ่ง
โอเคอะ ตลก หรือมันเป็นแผนของ แก้ม เป็ดจะปอบพี่พีทเองเขาบอก ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ เป็ด ชุดใหม่ช่ำคำหอมเขาบอกว่าพี่พีทจำศีลไปก่อน พี่พีทจำศีลไหม
ทำสิ
จำศีล แต่ก่อนยังอยู่ได้เลย ชิวจะตายพี่พีทบอก สบายมาก แคปกระจกไม่ให้แคป เป็นคนขี้งก ไม่ ไม่เธอแคป แต่เธอลอกข้อสอบฉันจะจะใช้คนเดียว พี่พีทเสร็จยังคะ
ยังเลย
ไม่ให้แคป ไม่ให้แคปไม่ให้แคป อืม wiggle wiggle ค่ะ อืมแคปเลย ช่วงนี้ที่เกาหลีเขาฮิตกางเกงทรงนี้ ขาลีบตรงนี้แล้วก็ไปบานข้างล่างเป็นขาม้านิดนึง แล้วก็แต่งตัวแบบ วาย ทู เค นิดนึง โอ๊ย
ไม่เก็บไม่เก็บของเลยนะ สิบห้านาที
ฮะ
เอาให้เช็คเอาท์อ่ะ
สิบห้านาที challenge ใหม่แล้วทุก คน สิบห้านาที challenge ใหม่อีกแล้วคุณแม่ พี่พีค่ะ
อ่า
พี่พีหนีบผมเป็นไหมคะถ้าพี่พีทำเสร็จพี่พีช่วยหนูได้ไหมคะ
ใช่
โอ๊ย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 โดนหู โอ๊ย หนีบเองน่าจะไวกว่า พี่พีคนดูบอกว่าหนีบเองน่าจะไวกว่า
ว่าจะไวกว่า
จริงๆรีบเกิน น่ารักไหมไม่รู้ เพลงน้องเนยเข้ามาแล้วในหัวหรือจะเป็นหมูเด้ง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  เพลินตาดีไปอีก นะ ลิปสวยมากฉันไม่อยากจะพูดขอพูดหน่อยเถอะ บอกว่าไงสวยมากแล้วทรงน่ารักมากเดี๋ยวดูนะ น่ารักปะ สวย สวยสับ สวยแล้วตอนนี้จับไม่ได้นะคะหน้าต้องไปล้างมือก่อนถึงจะจับได้ ทำไมใช้เสร็จเพราะว่ากล่องมันสวยไง แล้วมันก็เลยติดเป็นนิสัยว่าใช้ทุกอย่างเสร็จแล้วก็เก็บเข้ากล่อง แค่นั้นเลย G H P G H B อะไรสักอย่างที่หนีบผม ยืดไม่ได้แล้วค่ะ นี่ฟอกสีสองรอบแล้วมันยืดไม่ได้แล้วล่ะผม ผมน่าจะยืดแล้วยืดหายไปกับน้ำเลย ไม่แล้วมันก็ไม่แบบยืดไปก็เดี๋ยวก็ต้องม้วนผมอีกอะไรอีกไง ไม่มีประโยชน์